ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ นวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ ห้องสอนจักรวาลนฤมิตโมเดล สู่การจัดการศึกษาฐานสมรรถนะ ผลการดำเนินงานประเด็นที่หนึ่ง การคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียนรวมทั้งเพื่อดำเนินการให้มีการขยายผลไปใช้ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอื่น จากการศึกษาประกาศจากคณะกรรมการนโยบายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาของสถานศึกษานำร่อง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แผนยุทธศาสตร์พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดแม่ฮ่องสอนและคู่มือการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะ พบว่า นวัตกรรมเดิมที่โดดเด่นของโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์นั่นคือห้องสอนโมเดล และการบริหารงานแบบโสภาโมเดลนั้น สามารถให้ผลลัพธ์สอดคล้องกับหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในของสถานศึกษานำร่อง และสามารถบรรลุสมรรถนะทั้งหกที่จำเป็นจากหลักสูตรฐานสมรรถนะได้สมรรถนะที่หนึ่ง การจัดการตนเอง การที่ผู้เรียนรักและเห็นคุณค่าในมนุษย์ทุกคน รู้จักการพัฒนาสติปัญญา ตั้งเป้าหมายชีวิต กำกับตนเอง ให้รู้จักจัดการอารมณ์ ปัญหา และภาวะวิกฤต จนสามารถเข้าสู่สภาวะสมดุล เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมาย อีกทั้งยังมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น สมรรถนะที่สอง สมรรถนะการคิดขั้นสูง การที่ผู้เรียนสามารถคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณ โดยใช้เหตุผลอย่างรอบด้าน มีคุณธรรมกำกับการตัดสินใจ ใช้ความเป็นเหตุเป็นผลที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจ ในความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ ใช้จินตนาการ และความรู้สร้างทางเลือกใหม่ เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีเป้าหมาย สมรรถนะที่สาม การสื่อสาร การที่ผู้เรียนสามารถรับรู้รับฟัง ตีความ และส่งสารด้วยภาษาต่างๆ ทั้งวจนะภาษา และอวจนะภาษา โดยใช้กระบวนการคิด จนเกิดการเรียนรู้และความเข้าใจในระบบคุณค่า และการแก้ปัญหาร่วมกัน ผ่านการสื่อสารอย่างฉลาดรู้ สร้างสรรค์ มีพลัง และมีความรับผิดชอบต่อสังคม สมรรถนะที่สี่ การรวมพลังทำงานเป็นทีม การที่ผู้เรียนสามารถจัดระบบและกระบวนการทำงานทั้งด้วยตนเองและร่วมกับผู้อื่น โดยใช้การทำงานเป็นทีม มีการกำหนดแผนและขั้นตอน เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย มีภาวะผู้นำ มีความโปร่งใส มีการประสานความคิดเห็นที่แตกต่าง สู่การตัดสินใจและแก้ปัญหาเป็นทีม อย่างรับผิดชอบร่วมกัน สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และจัดการความขัดแย้งภายใต้สถานการณ์ที่ยุ่งยากได้ สมรรถนะที่ ห้า การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง การที่ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตนอย่างรับผิดชอบ ทั้งในฐานะพลเมืองไทยและพลเมืองโลก เคารพสิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น เคารพในกฎกติกาและกฎหมาย มีส่วนร่วมทางสังคมอย่างมีวิจารณญาณ อยู่ร่วมกับผู้อื่นท่ามกลางความหลากหลาย เห็นคุณค่าของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มีบทบาทในการตัดสินใจและสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม โดยยึดมั่นในความเท่าเทียมเป็นธรรม ค่านิยมประชาธิปไตย และสันติวิธี สมรรถนะที่ หก การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน การที่ผู้เรียนมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของโลกและเอกภพ รวมถึงความสัมพันธ์ของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และธรรมชาติในชีวิตประจำวัน สามารถใช้และรู้เท่าทันวิทยาการเทคโนโลยี มีความอยากรู้ อยากเห็น ช่างสังเกต เห็นคุณค่า สามารถแก้ปัญหาหรือสร้างสรรค์นวัตกรรมได้ เพื่อการดำรงชีวิตร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน ถึงแม้ว่าห้องสอนโมเดลจะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์สมรรถนะหลักข้างต้นได้ แต่ห้องสอนศึกษาของเรายังมีนวัตกรรมทางการศึกษาที่ไม่เพียงพอต่อการผลักดัน ตัวชี้วัดในแผนยุทธศาสตร์พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน นั่นคือเป้าประสงค์ที่ หนึ่งจุดสอง ส่งเสริมการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ในด้านการส่งเสริม สนับสนุนการอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น เนื่องจากจำนวนนักเรียนในโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์มีจำนวนค่อนข้างมาก ดังนั้นการจะให้นักเรียนทุกคนได้ศึกษาวัฒนธรรมประเพณีทั้งหมดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นเป็นไปได้ยาก ทีมงานพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์จึงร่วมกันคิดค้นสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาขึ้นมาใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีการสร้างโลกเสมือนจริงด้วยแพลตฟอร์ม Roblox นั่นคือห้องสอนจักรวาลนฤมิต โดยห้องสอนจักรวาลนฤมิตหรือเรียกสั้นๆว่าห้องสอน Metaverse นี้ จะรวบรวมข้อมูลอัตลักษณ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งหมดเอาไว้ ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนและผู้สนใจทั่วโลกได้เห็นถึงมรดกทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ และมรดกทางปัญญา วัฒนธรรม ที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนสืบไป ดังนั้น การผสมผสานนวัตกรรมเดิมของโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์นั่นคือห้องสอนโมเดล ร่วมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยห้องสอน Metaverse เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ถูกเรียกว่าห้องสอน Metaverse Model จะสามารถผลักดันให้บรรลุวัตถุประสงค์และตัวชี้วัดทั้งหมดได้ ผลการดำเนินงานประเด็นที่สอง การลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษา โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ของเราจำแนกความเหลื่อมล้ำออกเป็นสองประเด็น หนึ่ง ความเหลื่อมล้ำทางด้านผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน สอง ความเหลื่อมล้ำทางด้านอุปกรณ์การสอนและการเรียนที่ทันสมัย หนึ่ง การลดความเหลื่อมล้ำทางด้านผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน จากข้อมูลสถิติผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนทุกคนในโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ เปรียบเทียบระยะห่างระหว่างเกรดของนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าการเปลี่ยนแปลงระยะห่างของผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนมีการลดลงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสรุปได้ว่าห้องสอนโมเดลสามารถลดความเหลื่อมล้ำทางด้านผลสัมฤทธิ์การศึกษาได้จริง สอง การลดความเหลื่อมล้ำทางด้านอุปกรณ์การสอนและการเรียนที่ทันสมัย เราจะสร้างห้องเรียนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ที่มีคอมพิวเตอร์คุณภาพสูง มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับครูทุกคนและนักเรียนทุกคน เพื่อให้ครูได้ใช้ในการจัดการเรียนรู้ และนักเรียนได้เรียนรู้ในรูปแบบที่ทันสมัย และทันโลก ผลการดำเนินงานประเด็นที่สาม การกระจายอำนาจและให้อิสระแก่หน่วยงานทางการศึกษาและสถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการบริหารและการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โรงเรียนห้องสอนศึกษาได้รับงบประมาณสนับสนุนจากการเข้าร่วมโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม โดยโรงเรียนจะนำงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรไปใช้ในการสร้างห้องเรียนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเทคโนโลยีในการสอนและเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของครูและนักเรียนทุกคนในโรงเรียนห้องสอนศึกษา ผลการดำเนินงานประเด็นที่สี่ การสร้างและพัฒนากลไกในการจัดการศึกษาร่วมกันระหว่างภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา นวัตกรรมพิพิธภัณฑ์ออนไลน์ ห้องสอนเมตาเวิร์ส ยังคงต้องอัปเดตข้อมูลที่เกี่ยวกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกมากมาย และไม่มีสิ้นสุด ดังนั้น เราจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะองค์กรที่มีข้อมูลเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือสินค้าโอท็อปในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เช่น สำนักงานนวัตกรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นต้น เพื่อนำมาเพิ่มเติมเข้าไปในห้องสอนเมตาเวิร์ส และเผยแพร่ให้ทุกคนสามารถเข้าเยี่ยมชมมรดกตกทอด ที่บรรพบุรุษของชาวแม่ฮ่องสอนทิ้งไว้ ให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาต่อไป